ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่นุก็จะมารีวิวของที่จะเข้าใหม่เร็วๆนี้นะ
Get too close, and you might get burned.
จะมีอะไรกันบ้างก็ไปรับชมกันเลยครับ อย่างแรกก็คือ M4A1 ครับปืนใหม่นั่นเองปืนเวล7 skin ปืน เหมือนไอ้นี่เลยทุกคนเหมือน AK มังกรเลย แต่มันเป็นสีแดงเฉยๆเหมือนเขาเอามาย้อมอะทุกคนว่ามันสวยไหมแต่พี่นุว่ามันเท่อยู่นะ โอ้ยแค่ท่าเปิดโถแบบโคตรเท่อะทุกคนนะดูท่าปืนเวลเจนนะต่อยป้อมปืนเตี้ยงขึ้นมาว้าวเท่จ้า โคตรเท่เลย จะมาในตู้8ทีนะทุกคน ไปก็เป็นกระเป๋ามังกรนั่นเองทุกคนดูดีโอ้กระเป๋ามันก็เท่นะดูหลังซะก่อนโอ้โห ทุกคนจะคิดเอากระเป๋านี้อยู่ข้างหลังแล้วมีไฟพ่น ต่อไปก็ กล่องศพเรานะกล่องศพก็เป็นรูปมังกรตัวน้อยๆ ก็เท่อยู่พี่นุว่าเท่อยู่ ไปก็เป็นท่าทางที่จะเข้าใหม่ท่าขายกับข้าวนั่นเองกับข้าวไหมครับกับข้าวไหม <laughs> ต่อไปก็จะเป็น Desert นะที่ แบบคือว่าแบบพี่นุชอบมากดูดิโอ้โหไม่รู้จะสวยไปไหนเนี่ยโคตรเงาอ่ะไม่รู้จะเงาอะไรขนาดนั้น สวยจัด ต่อไปก็จะมีชุดเก่าเข้า2ชุดนะทุกคน อาจจะมาเป็นตู้อีโวแล้วมั้งถ้าเป็นชุดอันเนี้ยนะ แล้วก็ชุดนี้ก็จะมีผ้าปิดปากดำนะเผื่อใคร ที่รอคอยไว้อยากได้นะต่อไปก็จะมีตัวละครใหม่ที่จะเข้าเร็วๆนี้นะตัวเนี้ยโคตรโกงเลยพี่นุไปลองเล่นมาแล้วทุกคนไปดูในช่องพี่นุได้นะ แม่ง คือว่าแบบวิ่งไวจัดวิ่งไวเวอร์จะไวไปไหน อันนี้ก็ไม่รู้จะมาในรูปแบบไหนเหมือนกันนะ หรือเขาอาจจะมาแค่แบบว่า เติมเพชรครบหนึ่งเพชรก็ได้ แค่นี้แหละครับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ